เทียบเกวียนบ่
เดี๋ยวทำคลิปมา
เขาก็เทียบเกวียน คือเทียบเกวียนเข้ามาในเฮือน เขาก็มาจอดไว้หน้าบ้าน เขาเข้ามาแล้วแต่เขามาจอด
อืม อืม
บัดนี้อยู่ในบ้านเลขที่น่ะ มัน 24
24
ก็เลย มันสิต้องนะ เพราะว่ามันฝัน3คืน3คืนนี่มัน
อืม
คืนที่2นี่เขาก็เอาของเขามาให้ในเฮือนอีกมาวางคู่กันจังซี่นะ คืนที่3ก็ มาวางของคู่กันอีกก็คิดว่า
อืม
244บ่พลาด
งวดนี้นะ
เนี่ย
แล้วงวดว่างหันได้มาจั่งใด
งวดลงหันก็ฝันคือกัน
ฝันแบบใด
ก็ ฝันว่าได้ถอยรถ เข้ามาไว้ในกลางตอ
อืม
แต่ว่าเลขรถน่ะมัน435
อืม
4350ก็เลยตัด0ออกเอาแต่435ก็เลยเขียน435นี่500คูณ500 35 1000คูณ1000จังซี่นะ
อืม
ก็แต่บ่ได้เขียนบัตรกลับนะ
อืมแสดงว่าฝันแม่นเนาะ
เติบหนึ่ง
ตาฝันแม่น
สามตัวนี่ยากอยู่เด้
จ้ะจ้ะงวดว่างหันก็
อันนี้มาทั้งสาม งวดก่อนคันตีความฝันบ่ผิดนะ
อืม
มันเข้าแต่งวดก่อนไอ้530ที่ความฝันเจ้าของเองผิดจังซี่คือ
งวด ตาฝันแม่นเนาะค่ะเนาะฝันมาได้จักสามงวดแล้วบ่ เลข
มันได้สองงวดแต่ว่างวดแรกมันบ่เข้างวด530มันบ่เข้า
สองงวด
คือว่าในใจเจ้าของน่ะดึงเอาเก้าไปใส่หลักสิบ
อืม
มันเลยบ่เข้า
อืม
แต่ในความฝันน่ะมันได้สาม
ค่ะงวดเมื่อกี้นี่ได้สามตัวตรงเนาะค่ะเนาะ สามตัวตรง
จังมันออกมาอันหนึ่งก็ ตรงอยู่ คือว่าฝันแล้วกระจายเลขแล้วจังได้ซื้อลอตเตอรี่ งวดที่แล้ว
อืมอันนี้ของงวดที่แล้วเนาะค่ะเนาะ
แม่น
งวดที่แล้วค่ะ
คือซื้อตัวนี้
ค่ะ สามตัวตรง
435
ค่ะ
ก็ตัด
บัด
3553จังซี่นะ
แม่นจะใต้ดินก็ได้เนาะ
แม่นก็ซื้อใต้ดินล่ะคือความหวังก็หวังรางวัลที่หนึ่งแหละแต่มันบ่ได้
แม่น
คือดวงบ่ทันให้
ค่ะ
อาจจะมางวดนี้
ค่ะ งวดนี้ก็ฝันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะฝันว่า
ฝันอยู่แต่ว่าบ่ทันได้ซื้อ
งวดนี้ก็ฝันเอาเว้าความฝันมาอีกแหน่ฝันว่า
ก็ฝันส่ำนั้นแหละ
เว้ามาอีกแหน่ค่ะ
ลืมเหรอ
อืม
ฮะ เอาซ้ำอีกก่อนเดี๋ยววันที่14จะค่อยย้ำเดี๋ยวสิย้ำตัวเลขให้
อัน มันบ่ทันได้พอ3-4นาทีซ้ำฝันเว้าความฝันอีกแหน่ค่ะ
อ้าว มันบอกไปเบิดแล้วมันสิไปเว้าหยังอีกฮะนี่
เว้ารอบสอง
เอานำไว้คุณน่ะนะ
ของเพิ่นเฮ็ดวิดีโอ
บ่
ของเพิ่นเฮ็ดไอ้ไลฟ์สดอันเนี้ยอันนี้ข้อยเฮ็ดคลิป
ก็มันก็ฝันส่ำนั้นแหล้ว เรื่องฝันอันที่จริงตัวนี้ตัวเลขตัวนี้สิบ่ทันปล่อยเด้ ว่าสิไปปล่อยวันที่14แต่ยูทูบเบอร์เพิ่น
อืม
เว้าเองนะแต่ว่ามันน่ะถูก
อืม
ก็เลยจักสิให้ว่าจั่งใด อันที่จริงว่าสิไปย้ำวันที่14มื้อเดียว
งวด อุ๊ยงวดนี้ฝันได้เลข ตัวใดนะ
มันบ่ได้ตัวเลข
บ่ได้ตัวเลข
แต่ในความคิดนั่น ในความคิดเจ้าของเนาะความฝันเจ้าของตีเจ้าของจังซี่นะ ก็คิดว่าคือสิบ่พลาด
อืมตีเป็นเลขใดในความฝัน
244
244
เออแล้วก็เลขรถก็45ในหัวหมูที่ว่าเส้นที่จะไปจับไว้
45เนาะค่ะหัวหมู
เลขรถมันมีอยู่
ตาขายบั้งไฟ
45
เอาหัวหมูมาถวายนะคะนี่ค่ะเลขในหัวหมู
เออ คือมันตรงกับเลขรถ
145เนาะค่ะ145ความฝัน244เนาะค่ะเนาะ หัวหมู145ค่ะ145งวดที่สิมาเนาะค่ะเนาะเพิ่นแปลตีเป็นความฝัน
งวดวันที่เท่าไหร่วันที่
วันที่
สิงหาเนาะ
16สิงหา
16 กรกฎาคม16สิงหา
จ้ะ16สิงหา
เดี๋ยวสิมาย้ำให้อีกเทื่อหนึ่งคือวันที่ 14 ว่าฝันมันสิแบบนี้บ่
อ๋อค่ะ ค่ะติดตามอีก
แต่ว่า มันบ่ได้ฝันแบบปะล่ำปะลาแม่แบบมันฝันทีเดียวมันก็จบเลย
อืมค่ะ
คือก็จับไว้เอาว่า
ตามต่อเนาะค่ะเนาะต้องตาม
คือสิย้ำให้คือวันที่14
ค่ะวันที่14มา ฟังความฝันตาอีกเนาะค่ะเนาะว่าสิตรงกันกับตัวเก่าบ่
แต่ว่าตัวนี้
อืม
น่าสิ เพราะมันตรงกับเลขรถ
ค่ะเลขหัวหมู154เลขความฝัน244บ่
แม่น
244ค่ะเลขความฝัน ถ้าทำมาตามต่อเนาะค่ะเนาะ วันที่14ว่าเพิ่นสิฝัน
เอาเลยเด้อ
แต่ตัวเก่าบ่ค่ะ
คือสั่งมังคลายา
สาธุเนาะค่ะเนาะ สาธุสาธุ วันที่14เราถ้าตามต่อเนาะค่ะเนาะ ในความฝันตา สิได้เลข ตัวเก่าบ่ งวด เลขหัวหมูเพิ่นน่ะค่ะ
เอาไปกัน
145 145ความฝัน244เนาะค่ะเนาะ244นี่ค่ะตาขายบั้งไฟอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ ตาฝันแม่นค่ะ ตาฝันแม่น คลิปนี้ขอจบส่ำนี้เนาะค่ะเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะเพจพารวยค่ะเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะเป็นแค่แนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ